โอ้ยต้องไปซ้ำ ตอนนี้ก็เอาอึ่งลงหม้อไว้ที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ในหม้อน้อยนึงได้ทางเบอร์มา หอมอะไรพักนี่นะชื่อซอไก่ซื้อซออึ่งแซ่บไปพอติสาต้องซื้อผักอันนี้นะเลยทุกคนเลย ครั้งแรกได้เพราะว่าตกรอบก็ ข้าวคั่วข้าวไหม้
พอแล้ว
เรียบร้อยได้ทุกคนเดี๋ยวตัก เอามาทุกคน กับตักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่คู่สู่คนเนาะสบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่ยังตามแล้วก็ให้ส่งคลิปสอนสอขอทักทายสบายดียามเช้าๆเด้อพ่อพี่น้องยามเช้าๆมื้อนี้จะสอนกาบิได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินทั้งเลยเพราะว่ามื้อนี้น่าจะสอนได้ของกินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้จะสอนสิว่าสิเฮ็ดเมนูต้มอึ่งเพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่วาดไปการอึ่งนะทุกคนไปการอยู่อันบ้านเพิ่นพุ่นละเพราะว่าบ้านจะสอนน่ะฝนมีตกนะเลยพาเดี๋ยวไปการอยู่อันบ้านเพิ่นพุ่นหรือว่าบ้านบุ้งบ้านดงเงินค่ำพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ประมาณ10 กว่าตัวพอได้อยู่ได้กินอยู่ถือว่าครั้งแรกได้ที่ได้กินต้มอึ่งนะพ่อพี่น้องเอ้ย บอสีมาเอาเบอร์มะขามอ่อนนะไปต้มอึ่งพ่อพี่น้องนะ เบอร์มะขามอ่อนๆพอดีเลยกับต้มอึ่งนี่นะ นี่ เอาเบอร์มะขามก็ยังขึ้นไปหาต้มกะ ต้มใส่ไปมะขามอ่อนอ่อนครั้งแรกที่ได้กินอึ่งเลยพ่อพี่น้องเอ้ย แต่มันไม่ได้หลายเลยพอได้กินเพราะว่าผลมันตกบ่แห้งนะ เบอร์อ่อนอะไรนะ เบอร์มะขามอ่อน ต้องคู่กับต้มอึ่งถึงจะแซ่บ จะสอนไม่ได้ไปก้านน้ำเพิ่นทุกคนไอ้เพิ่นไปผู้เดียว เพิ่นขี่รถจากมือนะนี่ พอแหละสำนี้กะไปเดี๋ยวขึ้นไปหาต้มอึ่งคนเทินก็อยู่ผู้มาเอาเบอร์มะขามทุกคนมาเอาเบอร์มะขามอ่อน พอละ อึ่งน้อย ก็เอาเบอร์มะขามอยู่โรงเรียนนี่ นี่จะเป็นโรงเรียนนะทางนี้ก็เขาเจ้าปั้นมันต้นทุกคนเลย เพื่อสิฮอดหน้าฝนแล้วก็ยังมีหญ้าปั้นเป็นต้นอยู่ นี่ เอ้ย สาวทองสี่ <laughs> ปั้นมันต้น นี่ เมยเปล่า ฮะ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ <laughs> เพื่อนน้องมีเป็นทุกคน เป็นผู้สาวแต่ว่ามีเป็น เดี๋ยวขึ้นไปหาต้มอึ่งก่อนนะ เบอร์มะขามเตรียมพร้อมคุณมอเทิร์แล้วเบอร์มะขามก็เอามาเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งอึ่งก่อนในหลายอยู่บ่ โอ้ได้ขี้แตกหนึ่งทุกคนเลย พอได้กินอยู่ประมาณจักตัวนี้สองอึ่งแดง อึ่งลาย อึ่งดำน่ะ อึ่งดำสี่ตัวนึง2 4 6 8 10 <laughs> ทั้งเขตทั้งอึ่งทุกคนเลยนั่น เดี๋ยวสิได้ล้างอึ่งต้มก่อนมานี้นะ ครั้งแรกทุกคนเลย นี่ครั้งแรกที่ได้กินต้มอึ่งในปีนี้เลย เดี๋ยวมาเทาะก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดไปมันเลย อึ่งมันคือดองใดวะ ฮะ อึ่งคือดองใดวะ ล้างก่อน ล้างฟองน้ำ หยุด ล้างอึ่งกระดองไปน้ำอยู่ทุกคน ล้างสองน้ำนะ จ้ามันอันนั้นมันฮาร์ด อึ่งน้อยแห้งดองไปซ้ำ ได้ประมาณจักตูนี่เบิ่งนับ2 4 6 8 10 โต 11 โตประมาณนี้แหละทุกคน ต้มซาเอาเพราะว่ามันน้อย จะทำเมนูต้มอึ่งฟ้ามื้อนี้นะ ล้างแล้วเรียบร้อยละเดี๋ยวไปอันปรุงเครื่องน้ำต้มน้ำฮ้อนจะสอนยังเอาอึ่งลงนะ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อน เป็นโน่ทุกคน เชื่อโบงเครื่อง เกลือต้องซื้อสองโบงสีหลายเนี่ยต้มมันอึ่งให้มันกึ่นเกลือนะทุกคน อันนี้จะเป็น โฮชิเคอร์แล้วก็เบอร์มะขาม รสกึ่นข้าว มา ขางหม้อขึ้นเลยแบบนี้ นี่ถ้ามันฮ้อนยังเอาอันอึ่งลงนะอึ่งน้อยเบอร์มะขามหลายทุกคนเลย มาเตอ ถ้าหม้อฮ้อนหม้อพดแล้วก็เอาอึ่งลงได้เลยแบบนะตอนนี้หม้อก็พดแล้วทุกคนได้เบอร์มะขามก็เป็นสีได้ เบอร์มะขามก็ตายเลยจาก หญ้าแล้วเป็นสีเขียวนะเป็นสีที่อันเบอร์หญ้าเบอร์พักก็ตายเดี๋ยวสอนก็สิได้เอาอึ่งลงก่อนทุกคนหลังจากที่หม้อฮ้อนแล้วก็ ต้มอึ่งประมาณ10 กว่าโตทุกคนถือว่าครั้งแรกของปีได้มากินต้มอึ่งปีนี้นะ เดี๋ยวสอนมาเอาอึ่งลงหม้อก่อนทุกคนนะ พริกจีน่าเนี่ยต้มเข้ากันหมดเลย นี่ มื้อนี้ต้มอึ่งอ่างต้มอึ่งอ่างอึ่งอ่างนั่นมื้อนี้ เอา ห้ามซุปแบบนี้ นี่ได้อาหารแต่เช้ามื้อนี้นะ ตอนนี้ก็เอาอึ่งลงหม้อไว้ที่เรียบร้อยแล้วทุกคนให้หม้อน้อยนึงได้ทั้งเบอร์มะขามทั้งโฮจิเคอร์ทั้งอึ่ง ดีได้หม้อน้อยนึงเลยทุกคนเลยเดี๋ยวถ้ามันสุกบัดนี้กะ เดี๋ยวไปหาเด็ดเบอร์ผักโบหอมก่อน ผักแพรว จะได้สวาเอาทุกคนเพราะว่าอึ่งมันน้อย ต้มสวา ต้มสวาหน่อยเนาะ คือเอาน้อยก็ได้อึ่งนะ
อืม
มันนี่มีบ่ผลมีแห้ง
มีแต่คน
แต่คนหลายก็อึ่ง <laughs> คนหลายก็อึ่ง
เสียงอึ้งฮ้องโกกโกกโกกมีไปมีแต่คน
อึ่งคน เอา ทำซุปอึ่งไล่อึ่งดับ ต้มแล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวมาเก็บผักก่อน เก็บผักสีได้อัน สาเอา มาเอาผักแพรวเอาแพรวที่สวนป้านะ <laughs> ถ่ายโหก่อน โอ้ย โอ้ยเขาเนี่ยแต่ว่า เอาฟักแฟว โอ้ยคนโอนเอาโหเนี่ยอะไร นี่ มา เอาผักแพรวก่อนทุกคนนะ ป้าผักแพรวก่อนงามอันนี้ งามทุกคน เอากระตามาเก็บเอาเลย ผักโบนะเขาบอกว่าเป็นเด็ดจะสอนมาเอาผักแพรว สาซื้อผักแพรวนี่หอมเลย เบอร์งามๆทั้งหมดเลย เก็บผักแพรวเสื่อนสาอึ่งทุกคน วันนี้สีเฮ็ดเมนูสาอึ่ง หอมอะไรพักนี้นะชื่อสาไก่ซื้อสาอึ่งแซ่บไปพอแต่สาต้องซื้อผักอันนี้นะ หอม กลิ่นหอมจวดจัดเลย พอ อันนี้ผักหอม ส่วนมักโบคือบ่วาดเพิ่นเอา หอกะเบอร์มันน้อยทุกคนเลย เอา ดอกมันเลยอู้ยอ่ะพี่ ชื่อลาบแซ่บอันนี้นะ พอแล้ว ผักแพรวก็ได้หลายละ พอแล้วทุกคนให้สำนี้กะ พอแล้วเก็บผักก็ทุกคนเก็บแต่ผักแพรวแล้วก็ผักห่อส่วนผักโบน่ะบอกว่าเพิ่นเก็บละเดี๋ยวส่วนจะได้ขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต่อนะทุกคนเพราะว่าต้มอึ่งปะไว้ก็ลงมาหาเด็ดผักเก็บผักเก็บพี่เหลือ มันนี่อากาศร้อนแต่เช้าอหลีนะ โอนเอ็นเอ็ดโอน ขึ้นเฮือนก่อน นี่ แดดส่องละ สุกแล้วบ่ต้มอึ่งนะ นี่ผักโบกับบ่วาดเพิ่นเด็ดมาเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวจังนั้นยังเอาไปล้างนะ ผักโบกอะยามนี้มันเริ่มมีนะ ยังมีสุกอยู่ ว้าวยังมีสุกอยู่ทุกคน เอาไม้จุ้ยนะเฮ้ยนั่นนี่เบ่งอะไรนั่น จุ้ยให้มันสุกไวๆจุ้ยฮะ ไม้แท่ง เดี๋ยวไปล้างมือผักทาเด้อ
ลายก็พูดแล้ว
เดี๋ยวมาล้างผักก่อน ล้างผักก็จะได้ซอยเบอร์ผักเกี่ยมไว้ทาทุกคน มันต้องเกี่ยมพอไม่ทานะ ว่าต้มอึ่งก็ยังมาทันได้สุกอยู่ ผักหน่อยเดียวนึงน้ำเครื่องก็ซ้ำเลย ต้มสาเอาอึ่งก็มันยังหอมมันยังแซ่บ ล้างผักแล้วก็จะได้ซอยเบอร์ผักเลย ซอยเบอร์ผักทา ผักโบหอมผักโบผักแพรว เดี๋ยวไปซอยก่อนเอาประมาณนี้ แม่นบอผักหลายก็อึ่งเพื่อจะซอยอันเบอร์ผักผักโบหอมก่อนทุกคนนะต้องเกี่ยมเครื่องไว้ท่า ต้องปรุงเครื่องบัดเดียวเวลาที่อัน นั้นสุกอะ ต้มอึ่งซุปปรุงเครื่องบัดเดียวเลย กะเกี่ยมไว้ท่านะ เมนูซาอึ่งแต่เช้าเลยทุกคนเลย ครั้งแรกได้เพราะว่าตกรอบก้อนกับมันมีพ่อได้กินอึ่งนะ รอบนี้ก็ตกมีแห้งแต่อึ่งก็อ้อบ่หลาย คนหลายก็อึ่ง แหละ ผักหลายก็อึ่งเนาะทุกคนอ่ะเดี๋ยวสิได้ไปเบิ่งต้มต่อนะซอยไว้เตรียมพร้อมเรียบร้อย หลังจากที่ซอยเบิ่งผักแล้วมาเบิ่งต้มอึ่งเสือบ้าโต คือสิสุกคือสิเปื่อยเลยทุกคนเอ้ย ควัน นี่ ครั้งแรกของปีเด้อทุกคนกินต้มอึ่งนะเดี๋ยวสอนสิได้ป่งก่อน ป่งตั้งออกมา อุ้ย ต้มอึ่ง ตักออกมาแล้วก็สิได้ สีแข้งสีขาสิได้สวาทุกคนนะเบื่อพักกะ สอนเกมเรียบร้อยละ ตกเลย อึ่งดำอึ่งลาย มันน้อยเลยต้มซาทุกคนถ้ามันอ้อหลายๆหรือว่าได้อึ่งหลายๆห่างสิต้มจำแจ่วนะรอบนี้ต้มสาไปก่อน แต่อึ่งแดงอึ่งลายทั้งหลาย อ๋อ หมดเลย ผักงา มา เดี๋ยวสิได้สวะ สีแล้วก็สวานะสีเป็นต้นน้อยๆก้อยยังหอนอยู่เลย
เนี่ย
ก้อยก้อยก้อย ต้มสวา อู้ หอนอะไรนะ
น้ำเย็นก็
ยังห้อนอยู่เลย สีเป็นต้นน้อยๆนะเวลาที่สวากับเฮาเนื้อเฮาหนังเลย ใช่มัน อึ่งน้อยเขาต้องเฮ็ดแนวนี้แหละ อันนี้อึ่งลาย อึ่งแดง อึ่งหยางบ่
ง่ายนะ กำลังออกแต่คิดดิ มา
โอ้ยฮ้อนเด้ ฮ้อนนะไข่แล้วนี่ ไข่เต็มท้อง
ใครกำลังเชิญ
ไข่มันจงไว้ให้คนทบอนกิน
มากิน
กิน ตัวนี้น้อย
ลูกนะ หายไปเรื่อยๆไป ที ก็
สิบ่ ฮ้อนเลย โอ้ย น้อยแห้งหี ไข่เลยไข่เต็มท้อง ขี้มันต้อง จังน้อยจังง่ายอึ่งกันทุกคนเลย
แซ่บตาย เอาได้
จังน้อยจังง่ายเลย มันน้อยมันน้อยก็เลยสวา แล้ว
ดี
ถ้ามันได้หลายๆก็เนาะ ใช้มัน ใช้มันนะทิมทุกคน นี่แล้วเรียบร้อยละ หลายเติบได้สานะ คันเฮาสิสาแบบนี้เดี๋ยวสิได้ปรุงเครื่องก่อนบัดนี้นะ เทาะน้ำมันได้เฮ้ย
พุ่งมันก็ดีอ้อ
เอาแล้วว่ะ เอาในโบ่งนะ แล้ว เอาล่นมันก่อน
ก็คือปลามันเย็นก็
เอาน้ำลงแล้วก็ป้ามันเย็นเดี๋ยวจังหน่อยก็ปรุงเครื่อง
น้ำน้อยโพดนี่นะเฮ้ย
ใจจะสดบ่ เทาะลง อึ่งน้อยเสื้อน้ำหลายๆ
ซื้อพักที่หรือพักนะ
ป้ามันเย็นยังปรุงเครื่องทุกคนจังหน่อยนะเฮ้ย เขียดจีน่าก็มี คือสิเย็นเลยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสอนสิได้มาปรุงเครื่องก่อน แต่ละเพชร คือมันค้ากันหลายมันยังหอม ข้าวคั่วข้าวไหม้
พอแล้ว
เป็นโน่ตอนต้มก็ซื้อแล้วซื้อกับหลายฮะ โบมันหายตัว เออบ่ต้องซื้อแล้วยังเข้ม น้ำยังน้อยอีกบ่ ซาอึ่งซาอึ่งค่ะทุกคน ในหลายจะได้เห็นหมดสาร เบิ่งเดี๋ยวมาซิมก่อน ปรุงเครื่องเรียบร้อยเดี๋ยวมาซิมก่อนทุกคนเลย ซาอึ่ง แซ่บ สุดยอดเลย ซิมสองคำละ เรียบร้อยได้ทุกคนเดี๋ยวตักไปกินก่อน
คนโต๊ะเลยเนี่ย
กินซออึ่งทุกคนนะมันนี้นะ มันน้อยเลยต้มสวา ถ้วยหนึ่งพอดีเนาะน้ำมันไว้สด เคจิน่ากับซวาเข้ากันเลย
ที่คุณมะพร้าวเขาจะหลายแล้ว
ไป เดี๋ยวเอาไปกินก่อนมัน ถ้วยนึงพอดี
ขายมาขายถูก
เอามาทุกคนข้าวมันของอยู่ของกินเรียบร้อยข้าวเช้าของจะสอนมันนี่มี สาอึ่งทุกคนต้มแล้วก็สานี่ ทุกคน
แบ่งเขาเอาคง
ครั้งแรกเลย อึ่งปีนี้มาเด้อเขาทำจะสอนนี่ กินไม้ปีวะ แบบบางคนก็บีมากกินเลยทุกคน เราซอนกินได้ทุกอย่าง ที่ขวางหน้า เดี๋ยวให้อื้อ
ครับ โอ้ย ดูนั่นถามไม่ได้อึ้งได้อึ้งสองสามโตได้วะ
เลยพอได้กิน
ไอ้ช่วยประการ
พออยู่เถอะ
ยังได้ลายได้เงิน
ละลายพออยู่เถอะ
โหลจะเจ้า
190,000อึ่งตัวปีนะราคาแพง อึ่งน้ำนึ่งทองน้ำ อีวันน่าจะเอิ้นนะ
เนี่ยมันนี่มากูเนี่ยมาเนี่ยมึงเอาซื้อ อะไร
เอาทุกคนตอนนี้สอนกากินข้าวกินน้ำอีเป็นที่เรียบร้อยละหารการกิน อันข้าวเช้ามื้อนี้ก็ซาอึ่งทุกคนนะเพราะว่าบ่ว่าเพิ่นไปการอื่นก็ได้ประมาณ10กว่าโตแล้วพอได้ต้มพอได้ซานะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สอนก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ละขอบกับใจที่เข้ามาติดตามนะครับส้มเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าสอนยังพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินเด้อเดี๋ยวคลิปนี้เอาซ้ำนี้ไปก่อนเด้อทุกคนสบายดีสวัสดีบ๊ายบายทุกคน พอสอนในคลิปหน้าเด้อเดี๋ยว